กระเป๋าซองมอนหรือที่พนักงานในร้านเขาบอกว่าเรียกว่าซงมงนะคะรุ่นนี้รุ่นชานมาพร้อมกล่องถุงผ้าถุงกระดาษ care card ที่เป็นภาษาจีนทั้งหมดนะคะขอโทษทีลืมถ่ายถุงผ้าให้ดู
รุ่น และ ขอโทษ ไปดูการใช้งานกันเลย
ตรงนี้เป็นปิดเปิดนะคะ จะมีตุ่มเล็กๆเราก็แปะเข้าไปให้มันตรงกันนะ แล้วก็เกี่ยวข้างบนไว้นิดนึงข้างเล็กนะ
มันค่อนข้าง
ไม่รู้ว่าถ้าแบกอะไรเยอะๆ แล้วมันจะทนได้ไหม และเป็นฮาร์ดแวร์สีทองไม่รู้ว่าสีเงินมีหรือเปล่า
เคย
ดูดูไว้ที่เซี่ยงไฮ้แต่ว่าไม่ได้ซื้อกลับมา แต่ใบนี้สามีซื้อมาให้จากปักกิ่งคือนางก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอันดับแรกเอาป้ายราคาออกก่อนนะคะ
อันดับ
ดึงดึงไอ้ดำๆนี้ออกมาถือโทรศัพท์ข้างหนึ่งดึงข้างหนึ่งลำบากจังเลย
อ่ะ สรุป
ต้องวางโทรศัพท์ไปดึงอีกข้างหนึ่งนะ จริงๆ ตรงสายเขาห่อโฟมบางๆมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าดึงออกไปแล้ว
ใบนี้ซื้อเดือนมีนา สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
มันสามารถทำเป็น backpack ได้มุมด้านหลังซ้ายขวาค่ะ
มุม
มีห่วงเอาไว้ให้เกี่ยวสายได้นะคะซึ่งรุ่นเก่ามันจะไม่มีนะคะ
ซึ่ง
สามารถทำเป็นสะพายไหล่ได้ด้วย ในเว็บ Official ก็ยังไม่มีรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเก่าที่ไม่มีห่วงข้างหลังอยู่สามารถปรับความยาวของสายได้นะคะ
ยัง ค่ะ
มันมีอยู่ แปด รูด้วยกัน เวลาจะปรับสั้นยาวให้เลื่อนหูมันลงมาก่อนนะคะ ถ้าไม่เลื่อนลงมาก่อนจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันก็จะติดไอ้ตุ่มๆนี้นะคะ มันก็จะเลื่อนไม่ได้ไปดูด้านหลังกันมีช่องไว้ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ จริงๆ อยากได้เป็นช่องซิปมากกว่ากลัวหล่น อันนี้ iPhone สิบสาม นะ ด้านในมีช่องด้านข้างสองข้าง และมีช่องด้านยาวด้วย ตรงนี้มีกระดุมที่จอยคิดว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์คงไม่ได้ติดเท่าไหร่ค่ะ ด้านข้างมีกระดุมขยายออกได้ แต่ว่าเวลาขยายก็ปิดฝาไม่ได้อยู่ดีอ่ะมาดูกันว่าใส่อะไรได้บ้าง ที่สำคัญเลยต้องใส่ iPad ได้ และต้องเป็น iPad พร้อมเคสที่เสียบปากกาได้ด้วยนะ ไม่ใช่ iPad เฉยๆ มันมียางยืดรัด iPad อยู่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ผ้าคลุมไหล่ แว่นสายตาสายตายาวนะคะ ป้าแก่แล้ว card holder รุ่นนี้นะคะ มันก็จะเล็กหน่อยค่ะ สายชาร์จโทรศัพท์ power bank ไม่พกนะคะ พกสายชาร์จไปเลย สายเขียวก็ต้องพกถุงผ้าค่ะ อะไรอีก iPad ลิปสติก กุญแจรถ กระเป๋าใส่ตังใบเล็กๆ อีกใบหนึ่ง ยังมีที่อีกเหลือๆนะคะ นอกจากกองนี้มีธาตุเหล็กด้วย มาดูตอนสะพายไหล่อันนี้ปรับให้ยาวที่สุด และอันนี้ปรับสายให้สั้นที่สุด อันนี้ทำเป็นสะพายหลังค่ะ ปรับสั้นที่สุดแล้วก็ยังยาวอยู่ จริงๆ ถือหูหิ้วก็ได้ลืมถ่ายมาให้ดู และนี่ก็คือราคาของมัน สองพันหกร้อยแปดสิบ หยวน